สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro t o r a Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างอ่าฮะ มาแล้วนะคะ <laughs> มาแล้ว พลังงานของอันนี้เป็น สิบสอง ราศีนะคะ อันนี้เป็นคิวของชาวราศีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ธนู ธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง ธนู ธนู ธนูเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อันนี้เป็นช่วงโบนัส ที่เป็นครึ่งหลังของเดือนเมษา ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอาจจะแบบว่าเลทมา เพราะวันนี้วันที่ เอ่อ ยี่สิบสาม <laughs> นะ ก็แบบไข่พยายามเร่งให้อยู่นะคะ คือแบบมีอะไรทำเยอะมากๆเลย <laughs> โอเค ทีนี้มาดูการพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่เสียเวลา และที่สำคัญพลังงานคลิปนี้รู้แล้วว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร พลังงานมีไพ่ที่ดีสุดๆอยู่ในนี้ด้วย ไม่เสียเวลา ไพ่ใบแรกในไพ่ความรักคุณได้ make the effort การพยายามในความรักค่ะธนู อย่าท้อถอย อย่าท้อ อย่าล้า เราท้อได้ เราล้าได้ เราอะไรได้ แต่เราต้องไม่ เขาเรียกว่าต้องไม่ลดละในความพยายามในความรัก อย่างบางคนตอนนี้ถ้ามีคู่ คือการที่พยายามที่จะสร้างหรือ work on หรือพยายามในความสัมพันธ์ให้มันไปในทางที่ดี take เป็น step by step สร้างอะไรบางอย่างในความรักให้มันเติบโตขึ้น ให้มันมีความคล้ายๆว่าเป็นการพยายามในความสัมพันธ์ที่ เราและเขาพยายามอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใครตรงนี้ที่เป็นคนโสดก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นพลังงานของใครที่เข้ามาที่ว่าคุณรู้สึกได้ถึงการที่ว่าแบบว่าความรักที่ดีอ่ะมันไม่ว่าจะอุปสรรคอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรความรักที่ดีคือการที่ ทั้งคู่จะต้องพยายามเขาเรียกว่า work out ค่ะ คือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนะคะ ใครจะบอกงี้ ใครจะบอกว่าไข่เชื่อว่ามีหลายๆคนที่รู้ศัพท์นี้ แต่มีหลายๆคนอีกหลายๆคนที่ไม่รู้ศัพท์นี้ คือไข่จะเอามาพูดแทรกให้เพื่อเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับบางท่านที่แบบอาจจะไม่ทราบอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้ยินคำว่า work out work on work out นะคะ work out กับคำพูดที่แบบแบบว่าเอาไว้ใช้กับการออกกำลังกาย ไปไหนไปจิม ไปแบบ ไปฟิตเนส ไป work out ไปออกกำลังกาย แต่ในคำว่า work out ในความสัมพันธ์มันเป็น meaning ที่ดีมากๆ คือการที่เรา make the effort และพยายามทำให้ความสัมพันธ์มัน work on work out ให้มันไปด้วยกันได้ดี ให้มันไปได้ในทางที่ดี มันเป็น meaning ที่ดีมาก ๆ และไพ่ Make the effort เป็นการ work out เป็นการ work on อะไรบางอย่างในความรัก เพราะอะไรมันมีไพ่นี้ค่ะ very soon เป็นไพ่ meaning ของความรักที่ดีมาก ๆ ใครบางคนตรงนี้ ถ้าคุณเป็นคู่กันมันก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ที่เป็นความสุขหรือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่รออยู่ในอนาคต แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนโสด มันคือการที่มันจะมีใครเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานของความที่ว่าเออความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งที่ take action แต่มันคือการที่คุณจะต้อง take action ร่วมกัน อะไรบางอย่างตรงนี้ที่เป็นพลังงานของความรักที่ดีรออยู่ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ใบนี้ religious factor ใครบางคนตรงนี้ธนูคุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ต่างชาติ มันคือการที่ธนูบางบางท่านตรงนี้ดีลกับใครบางคนที่มีความต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นต่างศาสนา ต่างสไตล์ ต่างนิสัย ต่างพฤติกรรม ต่างไลฟ์สไตล์ ต่างที่อยู่ ต่างอะไรบางอย่างตรงนี้ที่มันมี factor บางอย่างที่มีความต่างกัน แต่ถ้าคุณเป็นคู่กันที่ดี มันสามารถที่จะลงตัวได้นะคะ บอกเลย และไพ่แบบนี้หมายถึงการที่บางท่านเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาด้วยอยู่ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ Energy เป็น general เป็นภาพรวมมากๆ ขอให้ดึงพลังงานบวกไปนะคะไพ่ตรงนี้มีไพ่แฝงในพลังงานนี้คือ Honeymoon เป็น Energy สวยมากๆ คือช่วงเวลาที่มีความสุข โรแมนติก moment ที่ดี moment ของอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าหัวใจมันแบบ มีความเติมเต็มหรือหัวใจที่มันฟูฟูอยู่ตรงนี้ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ มีไพ่ที่เป็น Calling in your soulmate ด้วย เป็นไพ่ meaning ที่ดี มันคือการที่ว่าความพยายามตรงเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นอนาคตอันใกล้ เป็นเป็นความพยายาม เป็นความรัก เป็นอะไรบางอย่างที่เป็นอนาคตที่ดีรออยู่ในอนาคตอันใกล้ตรงนี้ ทีนี้ไพ่ของคุณในไพ่ภาพรวมก็ได้ไพ่ดีด้วยเช่นเดียวกัน หกไม้เท้าค่ะ เนี่ย ชัยชนะ victory very soon ตามชื่อ ชัยชนะอันใกล้ชัยเขาเรียกว่าชัยชนะในเวลาอันใกล้เข้ามาหาคุณ ชัยชนะในความรักนะคะ บอกเลยว่านี่คือความสุขและชัยชนะในความรัก แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ใหญ่ทั้งหมดหนึ่งใบสองใบสามใบ มีไพ่ที่เป็นชัยชนะรออยู่ตรงนี้ด้วย มีไพ่ของการที่ใครบางคนตรงนี้ธนูอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา และเกี่ยวข้องกับคนราศีเมษได้ค่ะ เมษ สิงห์ธนูนะคะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้และไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับคนวัยต่างกันหรือบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่แบบว่าเป็นพลังงานต่างชาติบางคนเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบหรือคนที่ทำงานในองค์กรที่แบบมีความมั่นคง องค์กรแบบเขาเรียกว่า บางคนอาจจะดีลกับคนที่แบบทำงานอยู่ในองค์กรที่มีความเขาเรียกว่ามีความมั่นคงสูงหรือเกี่ยวข้องกับงานเอกชนหรืองานที่เป็นลักษณะของงานราชการงานรัฐวิสาหกิจแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ ตรงนี้มีไพ่เราจะเก็บไพ่ใบนี้ไว้นะคะแล้วเราก็จะไปพูดไพ่อื่นๆก่อนนะคะตรงนี้ไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง High Priestess ธนูบางท่านตรงนี้นะคะอาจจะเป็นเอ่อถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบโสดที่รอคอยความรัก รอคอยถึงเวลาที่รอคอยความรักอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่าเขาเรียกว่า ธนูบางท่านตรงนี้บางคนอ่ะอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เซนส์ของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะชัดหรือสื่อบางอย่างกับพลังงานของความรักหรือความรู้สึกกับใครบางคนไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังเข้ามาแล้วไม่เคยเจอมาก่อนหรือเป็นคนที่คุณดิวไปไปมาๆหรือบางคนที่ดิวอะไรกันอยู่ตรงนี้นะคะขอให้คุณเชื่อเซนส์ของตัวเองมากๆในความรักความสัมพันธ์ เชื่อเซนส์และเชื่อจิตวิญญาณของคุณในเรื่องของความรัก ทีนี้บางคนนะคะ ก้าวไม้เท้าตรงนี้มันคือการที่ธนูบางท่านตรงนี้มีความเหมือนแบบว่ามีคุณมีคุณมีขาพื้นฐานเขาเรียกว่าขาแข็งแรงพื้นฐานที่รากฐานที่แข็งแรงในเรื่องของอะไรบางที่ว่าอย่างบางคนถ้าเจอความรักที่เจ็บมาหรือมีอดีตอะไรบางอย่างมาคุณก็มีจุดยืนและเหมือนคล้ายๆ stand strong อยู่ตรงนี้ และสำหรับตรงนี้ถ้าเป็นคนโสดหรือเป็นคนความรักที่ว่าเหมือนแบบ รอรักบางทีบางคนก็อาจจะเหมือนคล้ายๆมีช่วงเวลาบางอย่างที่ว่าเหมือนเจ็บมาหรืออะไรบางอย่างมาแล้วเหมือนรู้สึกว่าคือคุณมีมีเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานในระดับหนึ่ง แต่บางครั้งบางอารมณ์บางคนของธนูก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อบ้างหรือเซ็งๆน้อยๆกับความรักที่แบบอยากจะเจอรักที่มันใช่สักทีอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางคนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สี่เหรียญบางคนอาจจะดิวกับคนที่เป็น ธาตุดินก็ได้การพฤษภมังกรมันคือการที่มันมีความรักอะไรบางอย่างที่ว่าถ้าใครเป็นคู่กันตรงนี้มันคือการที่มีความรักที่เป็นคู่กันที่พยายามอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นคู่กันที่แบบว่ามีความแบบ มีความรักที่หวงแหนแล้วก็เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้บางคนอาจจะดีลกับคนที่เป็นธาตุลมก็ได้ ธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุมสำหรับคู่ไหนหรือว่าธนูคนไหนที่ดีลกับใครนะคะไม่ว่าจะดีลกับใครก็ตามแล้วมีประเด็นบางคนอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางที่ว่ามีมีอะไรบางอย่างที่บางคนอาจจะเจอเรื่องราวของการบล็อกการห่างกับใครมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือทาง โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มีไพ่ธาตุลมไปแล้วนี่ก็ มีไพ่ของวัยต่างแล้วก็วัยเด็กของธาตุลมที่เป็นเมถุนตุลกุมได้เช่นเดียวกันสำหรับธนูบางท่านที่ดีลกับคนลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้บอกเลยว่าบางคนตรงนี้อาจจะมีการส่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณอาจจะส่องเขาเขาอาจจะส่องคุณอะไรแบบนี้ได้ พยายามอยากจะรู้เรื่องราวของฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงนี้ เพราะไพ่แบบนี้ที่เป็นเด็กถือดาบหมายเป็น energy ที่เป็น meaning แบบนั้นด้วย เป็นลักษณะของ stalker <laughs> คือไม่ไม่ใช่พลังงาน energy ของอะไรที่ไม่ดีนะคะ เป็นพลังงานของความที่ว่าเหมือนแบบ wonder curious คือแบบอยากรู้สงสัย อะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของดูดี อัศวินถ้วยนี่คือความรักที่เข้ามาหาค่ะธนูบางท่านตรงนี้มีความรักที่เข้ามาทักทาย มีความรักที่เข้ามาหา เข้ามาเยือนอะไรแบบนี้นะคะ และที่สำคัญตรงนี้ก็มีไพ่ เจ็ดเหรียญด้วย มันคือการที่มองอะไรบางอย่างในความรักและมองอะไรบางอย่างที่อยากจะพัฒนาของเอ่อพลังงานของเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ meaning ที่ดีตรงที่ว่ามันคือการที่มันมีการมอง มันมีการวางแผน มันมีการหวังผล แบบว่าเขาเรียกว่าการการทำอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของการสร้างความรัก การ การสร้าง relationship หรือการพยายามอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์มันมีบางอย่างที่ว่าเหมือนเป็นการที่ว่าเหมือนเราเหมือนเราลงทุนปลูกอะไรบางอย่าง ลงทุนกับอะไรบางอย่าง แล้วเราอยากให้มันงอกเงยหรือให้มันดีขึ้นนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็น meaning แบบนั้นด้วยเพื่อเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนแบบเหมือนอยากให้ความรักไปในทางที่ดี หรือพัฒนาอะไรบางอย่างให้มันไปในทางที่ดีมากขึ้น หรือบางคนที่เป็นลักษณะของ friendship หรือเพื่อนรักเพื่อน เรารักเธอ เรารอเธอ เราชอบเธอ หรือบางคนมีการแอบชอบอะไรอะไรแบบเนี้ย มันคือการที่กำลังเหมือนแบบมองหรือพยายาม คิดหรือพยายามแบบประเมินกับอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบาง energy นะคะ และที่สำคัญไพ่ที่บอกก็คือได้ไพ่นี้ ธนูได้ไพ่ The Sun ด้วยใน Energy รอบนี้คลิปนี้นะคะ ขอกรี๊ดให้ดังๆนะคะไพ่ The Sun พลังงานต่างชาติได้ พลังงานของรักต่างได้ พลังงานอะไรบางอย่างที่มีความต่าง แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็นความสุข ความสมหวัง ชัยชนะ อะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ สิ่งดีๆ ที่รอคุณอยู่ในเรื่องของความรักมีให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ The Sun แล้วก็พลังงานในกองไพ่ตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็น King of Wands ด้วยพลังงานตรงนี้เป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นลักษณะของคนธาตุไฟ แล้วก็บางท่านอาจจะดีลกับธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้เมษสิงห์ธนู ใต้ไพ่มี The World ด้วยพลังงานต่างชาตินะคะ พลังงานต่างชาติ The Emperor The Sun นี่ก็ต่างชาติแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าไพ่เพิ่มเติมคืออะไรบ้าง ไพ่สวยด้วยหนึ่งไม้เท้าค่ะ passion ใหม่ๆ เนี่ยมันเป็นลักษณะของ เห็นหนึ่งก้านนี้ไหมคะหนึ่งก้านเป็นอะไรแบบที่ว่า หนึ่งก้านนี้มันแตกหน่อออกไปเป็นต้นเป็นอะไรได้เป็นใบเป็นเหมือนความรักที่เป็น passion เสน่หาที่มันงอกเงยขึ้นมาได้อยู่ตรงนี้เป็น meaning ที่ดีและที่สำคัญคุณได้อัศวินถือถ้วยไปแล้วในไพ่เมื่อกี้ที่เป็นภาพรวม ยังได้ไพ่ตรงนี้ที่เป็นเด็กถือถ้วยด้วยนี่คือความรักการแสดงออกในความรักรออยู่แล้วก็ตรงนี้เป็น The Fool ด้วยการเริ่มต้นที่ดีและความรักความเขาเรียกว่าความ ความรักความ มีอิสระในเรื่องของชีวิตของความรักรออยู่ตรงนี้ แปดเหรียญตรงนี้โอ้ my god แปลกมากเลยเดี๋ยวให้ดูนะ แปดเหรียญตรงนี้อาจจะแบบว่าเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคนธาตุดินก็ได้การผสมมังกรแล้วก็แปดเหรียญตรงนี้มันคือความรักความอะไรแบบที่ว่าเป็นความซื่อสัตย์ความรักความมั่นคงหรืออะไรแบบที่เป็นลักษณะของการที่โฟกัสกันและกันอยู่ตรงนี้ทีนี้ใต้ไพ่ของชุดเมื่อกี้ที่ใต้ไพ่คิงถือไม้เท้าคุณมี The World ใต้ไพ่ชุดนี้คุณก็มี The World เช่นกันค่ะและ The World เป็นไพ่เกี่ยวเกี่ยวกับพลังงานต่างชาติต่างภาษาได้และ The World หมายถึงการเริ่มต้นเลยบางอย่างที่ดีรออยู่เพราะ The World The Sun พลังงาน สวยมากทีนี้มาดูไพ่ Angel Answer ก็ต้องการบอกคุณว่า get more เห็นไหมคะแสงจ้าเนาะ get more information get more information นะคะคุณจะได้รู้อะไรบางอย่างมากขึ้นในความรักหลังจากนี้คุณจะได้รู้อะไรมากมายคุณจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของความรักหรือสัญญาณบางอย่างในเรื่องของความรักข้อมูลต่างๆข่าวสารอะไรก็ตามแต่มันจะได้อะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่าเข้ามาทำให้คุณได้รู้มากกว่านี้หลังจากนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้มันมีไพ่ที่เป็น look look for sign นะคะขอให้ดูสัญญาณบางอย่างเพราะให้คุณเชื่อสัญชาตญาณเชื่อเซนส์เชื่อสัญญาณบางอย่างที่เขาต้องการให้คุณรู้ให้คุณสัมผัสคุณมีไพ่ High Priestess เพราะฉะนั้นเชื่อสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ความรู้สึกเซนส์เป็นอะไรที่สำคัญมากๆทีนี้อืมอืม เอ่อเขาเรียกว่า อย่างที่ใครบอกเมื่อกี้มันมีไพ่ของการประเมินหรือการมองหรืออะไรบางอย่างตรงนี้อาจจะมีบางคนที่แอบชอบใครหรือบางคนที่รอคอยความชัดเจนกับใครหรือบางคนที่มีการประเมินหรือการ อะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นการดูสถานการณ์ในเรื่องของความรัก ตรงนี้มันมีไพ่แบบที่ว่ามันมีไพ่พลังงานในกองไพ่แบบนี้ friendship ค่ะ friendship ตรงนี้บางคนอาจจะมีพลังงานของการที่ว่าพลังงานของความรักตรงนี้ถ้าคุณเป็นคู่กันบางคู่อาจจะมีความรักที่แบบทั้งความรักแล้วก็ความเป็น friendship ที่ผสมผสานกันอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญทริคตรงนี้คือความรักเนี่ยนอกจากที่คุณจะให้ความรักมันไปได้นานแบบที่ว่าเป็นลักษณะของคู่รักโรแมนติกความสัมพันธ์แต่ละคู่ใครจะยกตัวอย่างนะ ใครจะยกตัวอย่างคือ ความรัก ถ้าจะให้มันไปได้เรื่อยๆ ไปได้แบบที่ว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบไปได้ในระยะที่แบบค่อนข้างที่จะ long term มันต้องไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติกหวานชื่นแบบ cheesy แบบ เลี่ยนอย่างเดียว มันต้องเป็นความรักที่มีลักษณะของความเป็นเพื่อนด้วย ความเป็นเหมือนแบบ buddy ความเป็นเหมือนทีม เป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่า มันลงตัวกันได้ที่แบบไม่ใช่แค่ความรักเอออย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ มันต้องมีหลายอย่างประกอบกัน แล้วก็ตรงนี้คืออะไรก็ตามแต่ขอให้คุณเหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าชื่นชมกับพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานที่เหมือนแบบเป็นสิ่งที่ดีของฝั่งของบุคคลตรงข้ามของคุณ นะคะเขาเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ตรงนี้เหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนบางครั้งมันเป็นลักษณะของไพ่แบบนี้เป็นไพ่ O reflection เป็นเป็นเงาสะท้อน อะไรก็ตามที่ คุณรู้สึกเขาเรียกว่าถ้าคุณรู้สึกหรือคุณแสดงออกอย่างไรกับบุคคลฝั่งตรงข้าม สิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนกลับมาเป็นพลังงานบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่จิตใต้สำนึกของคุณด้วย อะไรก็ตามแต่ที่คุณที่คุณแสดงออก กับใครที่เป็นพลังงานของความรัก มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ เป็นสิ่งที่เหมือนคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าเออเหมือนคล้ายๆพลังงานของ เงาเขาเรียกว่ากระจกเงาหรือกระจกสะท้อนเป็นพลังงานแบบนี้ที่เป็นพลังงานแฝงอยู่ใน energy ของคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้มีพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่า พยายามในความรักความสัมพันธ์ไปทางที่ดี เพราะตรงนี้มีพลังงานบวกๆที่ดีรออยู่และ The Sun ขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรับพลังงานบวกไปแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้ให้รู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะธนูไข่เอาพลังงานบวกส่งมาให้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ